การทำช่อดอกกุหลาบใบเตย ขั้นตอนแรกให้นักเรียนทำดอกกุหลาบจากใบเตยก่อนนะครับจำนวน หก ดอก แม็กไว้ให้เรียบร้อย จากนั้นทำดอกข่าจากใบเตยนะครับ ดอกข่าจากใบเตยทำทั้งหมด เจ็ด ดอกนะครับ ให้ดอกข่ามีลักษณะเป็นตูมเหมือนกับดอกบัว ซึ่งขั้นตอนแรกครูใช้กลีบกระพุ้งใบเตยสองกลีบประกบกันชั้นที่สองสับหว่าง ระหว่างชั้นที่หนึ่งลัดลดลดหลั่นลงมาเล็กน้อย ชั้นที่สาม สี่กลีบสับหว่างลดหลั่นลงมาเล็กน้อยนะครับ จะได้ดอกข่าตูมเป็นทรงดอกบัวที่สวยงามนะครับ จากนั้นเราจะร้อยเส้นดอกรักเสียบปลายยอดด้วยดอกข่าใบเตยจำนวนเจ็ดเส้นนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เตรียมธูปเทียน เพื่อที่จะทำเป็นช่อประกอบเข้าช่อดอกกุหลาบใบเตยนะครับ เมื่อเตรียมเส้นดอกรักแล้วก็ธูปเทียนเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยนำดอกรักแล้วก็ธูปเทียนเนี่ยมานำมาประกอบให้แน่นติดกันนะครับจากนั้นนะครับให้นักเรียนเนี่ยนำดอกกุหลาบใบเตยที่เราทำไว้ช่วงแรกเนี่ยนำมาประกอบกับช่อเส้นดอกรักธูปเทียนนะครับ ซึ่งครูจะใช้ดอกกุหลาบใบเตยเป็นแบ่งเป็นสองชั้น ชั้นแรกสองดอก ชั้นที่สอง สี่ดอกนะครับ จากนั้นเนี่ยครูจะใช้ใบเตยเพื่อที่จะมาเก็บรายละเอียดช่วงก้านนะครับ โดยการพับครึ่งใบเตยแล้วก็เน่ประกบรอบๆก้านของช่อดอกกุหลาบใบเตยเลยนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะมาเก็บรายละเอียดโดยการใช้ใบเตยตัดเป็นสองส่วนแล้วก็นำมาพันรอบแล้วก็ใช้ไม้กลัดกลัดสองชิ้นนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ช่อใบเตยที่สวยงามแล้วนะครับ